สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะมื้อนี้น้องจาจาพารวยจะมาเอ่อเฮ็ดคลิปอยู่สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อยู่ตะโปบันจันค่ะศาลตะโปบันจันก็คือ หลวงปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาอีกแห่งหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมู่บ้านที่เพิ่นเคารพศรัทธามากๆเลย นี่ค่ะ นี่คือปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาขออนุญาตเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อขอสัมภาษณ์ประชาชนหรือว่าผู้ใหญ่ที่เพิ่นอยู่ในศาลนี้ค่ะ สักครู่ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะอาย
ครับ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 
มื้อนี้ยินดีมากๆเลยน้องจาจาพารวยได้มีโอกาสมาศาลปู่อีกครั้งหนึ่งตอนสงกรานต์น้องจาจาก็มาสรงน้ำเพิ่น
ครับ
มาสรงน้ำเพิ่นแล้วมาขอพรปู่ย่าว่าเออมาทำความรู้จักกับปู่ย่าเรียบร้อยบัดนี้อยากจะสัมภาษณ์อ้ายนิดนึงว่ามื้อก่อนนั่นมีงานหยังคะ
อ๋อ คัน คันเว้าคือบุญเบิกบ้านเนาะเป็น
ค่ะ
คันเว้าตามโบราณเพิ่นก็สิว่าก่อนลงไร่ลงนานะครับ เพิ่นก็สิทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญเพื่อ เพื่อขอขมาสิลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปจั่งซี้นะครับ
ค่ะ
ก่อน ก่อนสิลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ของทุกๆปีแม่นบ่ค่ะ
ของทุกๆปีครับทุกๆปีต้อง
ค่ะ
ต้องมีการทำบุญตามตามที่
แม่น
ที่ไทบ้านเพิ่นกำหนดออกมาว่าต้องต้องเป็นมื้อนี้
อ๋อที่เพิ่นเคยเคยปฏิบัติมา
แม่น แม่นครับ
มีหยังแหน่คะอ้ายพ่อถามถามก่อน
ก็สิมีการบวงสรวง
ค่ะ อย่างเช่น
ปู่ เอ่อ ปู่ศรีสุทโธ เจ้าแม่ศรีปทุมมานะครับ
ค่ะ
เพื่อ เพื่อให้เป็นสิริมงคลก่อนที่สิลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ค่ะ ค่ะ
มีการวะขอโทษขอขมาในการแต่ละปีนะครับ ก่อนที่สิลง ลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพื่อ
ค่ะ
เพื่อให้เป็นสิริมงคลที่ได้ยึดถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ
ค่ะ
มัน มันสิเป็นยึดถือกันมาแต่ แต่รุ่นปู่รุ่นย่าแต่รุ่นโดนแล้วครับ
ค่ะ มีหยังแหน่อ้าย มื้อที่เพิ่นมาอั่นนั่นปู่ย่าน่ะ
ก็ ก็สิมีการบวงสรวงชาวบ้านเพิ่น
อย่างเช่น เอาหยังมาแหน่
ก็สิมีเหล้าไหไก่โต
ค่ะ
เออ แล้วก็สิมี มีการจ้ำเพิ่นก็สิพาพาสวดพาทำพิธีคล้ายๆคำชะโนดนะครับคำสวดก็คล้ายๆอัน้เดียวกันเลย
พาเฮ็ดพิธี โอ้ โอ อันเฮาเฮาเป็นลูกบ้านนี่เฮาเตรียมหยังมาแหน่เฮาเป็นลูกบ้าน
ก็สิมี มีเหล้า
มีเหล้า
แล้วก็มีไก่ไก่โต
ไหไก่โต แล้วแต่ความพร้อมของของและแต่ครอบครัวแม่นบ่
แล้ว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 แต่ความพร้อมครับ
แต่ว่าหมู่บ้านนี่ทุกคนต้องต้องปฏิบัติ
ต้องเฮ็ดมา
ต้องมา
ต้อง ครับ ต้องมา
ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
ครับผม
โอ้
แต่บ้าน บ้านอื่นเพิ่นก็มารวมเดะ จั่งจั่งบ้านใกล้เรือนเคียงจั่ง
ค่ะ คันเพิ่นหูข่าวเนาะ
แม่นครับ บ้านตูม บ้านเสมูล
ค่ะ
ที่เขาเจ้าเคยยึดถือปฏิบัติกันมา เขาเจ้าก็มารวมร่วม
มาร่วมพิธีนำ
ร่วมพิธีนำนะครับ
แต่ว่าน้องจะจาพลาดมากๆเลยน้องจาต้องขอโทษปู่ย่าบ่มีผู้ใดส่งข่าวเลยค่ะ
อืม
บ่มีผู้ใดส่งข่าวมาแล้วอุดมเงียบเลย
บ่ อืม
ตามหลักแล้วมันต้องมีคนไปไปไปกล่าวเนาะว่าเออมือฮื้อมืออื่นเดี๋ยวจะมีงานอยู่บ้านจันเด้อไปตะโปปู่ย่าเด้อปู่สิโทย่าศรีปทุมมา
แม่น ครับ อยู่จั่งอยู่บ้านเลาอุดมก็มีเดะล่ะก็มาครับ
ค่ะ แต่น้องจะจาตกข่าวมากๆเลยขอโทษหลายๆบ่เป็นหยังย้อนย้อน
ก็ก็มีมา บ่บ่เป็นหยัง
จักมือมาแล้วเฮ้อเขาเริ่มเฮ็ดพิธีมื้อใดมื้อวันอังคารบ่ก่อน
วันอังคาร วัน
ก่อนวันพระมื้อหนึ่ง
ก่อนวันพระมื้อหนึ่งครับก่อนวันพระมื้อหนึ่ง
โอ้ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
แล้วอ้ายได้มาบ่
มา มาเพราะอันนี้เป็นกรรมการครับกรรมการดอนปู่
บ่ โอ้อ้าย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 อยู่บ้านจันทน์เลยบ่จ้าโอ
แม่นเป็นกรรม้การที่มาดูแลอยู่ตรงนี้
โอ้โชคดีมากๆน้องจาจาโชคดีมากเลยที่ได้มาสัมภาษณ์อ้ายเพราะว่า สิได้ให้ข้อมูลอย่างแน่นเลยนะคะ
เพราะนี่
แล้วมื้ออื่นมีงานหยังต่อ
มื้ออื่นนี่ก็สิทำพิธีเป็นบุญเบิกบ้านนะครับเป็นบุญเบิกบ้านก็สิมีการเอามีพระเพิ่นสวดตั้งแต่นี่มื้อนี้คืนที่สามครับคืนนี้
อยู่อยู่ศาลากลางบ้านหรืออยู่นี่
อยู่ศาลากลางบ้านครับอยู่ศาลากลางบ้านพอ
อ๋ออยู่ศาลาข้างบ้านของบ้านจันทร์
พอพิธีตรงนี้การบวงสรวงเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้ว
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นการไปทำบุญทำบุญในในหมู่บ้านครับ
ทำบุญอยู่ศาลากลางบ้าน แต่ว่าเขาบ่แม่นหลักบ้านแม่นบ่บ่แม่นหลักบ้านเด้
บ่ครับอันนี้มันเป็น
ศาลากลางบ้าน
ศาลากลางบ้านครับ
ค่ะโอ
หลักบ้านก็คือ้ตรงนี้แหละครับดอนปูนี่ครับ
ค่ะ โอ้เราเฮ็ดพิธีนี่ก็อ่านิมนต์พระจักรูป
พระ เก้ารูปครับ
นิมนต์พระเก้ารูปวัดวัดเจ้าของเองหรือว่าไปไปนิมนต์วัดข้างเคียง
ก็คันคันบ่คันมันบ่ครบ
ค่ะ
บ่ครบก็ต้องไปนิมนต์เอ่อวัดข้างเคียงมานะครับ
โอ้หมายถึงว่าเพิ่นก็เอ่อสวดทั่วไปคือจังเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญบ้านจังซี่บ่
แม่นแม่นครับ
คือจังเฮาเอ่อนิมนต์พระมาเฮ็ดบุญบ้านจังซี่บ่จ้า
แม่นแม่นคล้ายๆกันครับ
อ๋อให้เพิ่นสวดประมาณ
แล้วแล้วก็สิมีเอาหินเอาทรายมาแล้วมีด้ายสายสิญจน์มา
โอ้ โอ
แล้วเพิ่นก็สิมีทำพิธีเฮ็ดน้ำมนต์
้ โอ้
หลังแล้วก็หลังจากหลังจากสวดมื้อนี้ปุ๊บมื้ออื่นเพิ่นก็สิทำพิธีตักบาตร้ตอนเช้าทำบุญตอนเช้า
โอ มื้อมื้อมื้ออื่นนี่เป็นมื้อที่เท่าไหร่มื้อที่สาม
มื้อมื้อที่สี่ครับมื้อ
มื้อที่สี่เพิ่นสิสวดจักมื้อ
สวดมื้อเดียวมื้ออื่นนี่คือทำบุญ
อืม
แล้วก็อ่าพวกหินพวกทรายพวกอ่าสายสิญจน์ที่เอามานี่เพิ่นก็สิแจกคืน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้แล้วก็กรอกกับน้ำมนต์นะครับเพื่อเพื่อไปรดบ้านเจ้าของหลังจากเสร็จพิธี
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เอาหินเอาทรายไปหว่านตามบ้านเฮาล่ะให้มันให้มันเป็นปัดเป่าไล่สิ่งบ่ดีออกจากบ้านจังซี่นะครับเป็นเป็นพิธีของของทางที่ที่
อ๋อ อ๋อ ของทางหมู่บ้านเฮาเฮ็ดทุกปีเลยปีละหนึ่งครั้ง
ของหมู่บ้านที่ปฏิบัติมาทุกปีครับ ปีละหนึ่งครั้ง
กับประมาณนี้ล่ะก่อนก่อนสิลงหน้าเนาะ
ครับก่อนก่อนสิลงหน้า
เอ่อปลายเดือนเมษา
ครับ
มื้อนี้ก็วันที่เอ่อยี่สิบแปดเด้
ครับ
เนาะ
ครับ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดครับ
วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองห้าหกหกเนาะ
ยี่สิบแปดเมษา ครับ
โอ้น้องจาจาขอโทษหลายๆพลาดมากเลยงานใหญ่ของมื้อก่อนบ่มีผู้ใดส่งข่าวแหม
ต่อ หลังจากนี้ไปก็สิเป็นบุญเจ็ดเดือนเจ็ดเพ่งนี่สิเป็นบุญบั้งไฟใหญ่เด้อบัดนี้
บุญบั้งไฟจัดอยู่ไสคะ
จัดอยู่นี่แหละครับ
โอ้จัดอยู่บริเวณของปูญา
แม่นก็สิมีการจุดบั้งไฟถวายนี่ได้ห่านบั้งไฟลาน
ค่ะใส่ใส่ขออนุญาตเด้อขออนุญาตซุ่ม
เนี่ยห่านบั้งไฟลาน
โอ
ก็สิ้มีการแข่งขันจุดบั้งไฟ
อันนี้คือห่านอันนี้บริเวณที่ตีจุดบั้งไฟ
แม่น ก็สิมีขบวนแห่
ค่ะ
สิบแปดหมู่บ้านเขาเจ้าสิมาร่วมกันอยู่นี่
โอ้สิบแปดหมู่บ้านเลย
แห่มาจากบ้านเซมูนหมดแล้วครับไปตั้งขบวนกันอยู่พุ่น
ค่ะสิบแปดสิบแปดหมู่บ้านเฮาต้องมาลงชื่อเฮาไว้บ่แต่ละหมู่บ้านว่า
อ๋อบ่แต่หมู่บ้านก็สิมีการประกวดขบวนแห่ครับ
อ๋อเฮาต้องมาลงชื่อไว้บ่ว่าหมู่บ้านไสมูนี่มีจัก
อ๋อบ่ไอ้เขาสิมีหนังสือทางทางอบตไปว่าแต่ละหมู่บ้านก็ต้องจัดขบวนมาเพื่อการแข่งขัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีขบวนเซิ้งขบวนฟ้อนกลองยาวจังซี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แห่กันเข้ามาในนี่แล้วก็มาตั้งขบวนอยู่ในนี่
ค่ะ
แล้วก็สิมีหมอลำมีหยัง
โอ
นำจังซี่นะครับ
้ สิมีหมอลำมีหยังมหรสพ
แม่นครับ
โอ้ยิ่งใหญ่เลย
อันนี้ ใหญ่กว่าอำเภอบ้านดุงครับเดี๋ยวนี้
โอ้
เป็นบ้านเป็นเก่าแก่
เดี๋ยวต้องหาเวลามาติดตามตอนต่อไปเนาะอันขอโทษได้อ้ายเป็นหยังของหมู่บ้านนี่ก็เป็นกรรมการแม่นบ่คะ
เป็นกรรมการดอนปูครั้บ
โอ ซื้ออ้ายว่าจังไดซื้ออ้ายหรือซื้อน้องก็บ่รู้
ชื่อชื่อชื่อว่าปราโมทย์ครับ
อ๋อ อ้ายปราโมทเนาะคุณปราโมท
ครับผม ครับ
เป็นกรรมการหมู่บ้าน
เป็นกรรมเป็นกรรมการนำแล้วก็เป็นกรรมการดอนปู่นำครับ
ตำบลบ้านจันทร์ โอ้คือว่ามีหยังก็ต้องผ่านอ้ายแม่นบ่
อ๋อ บ่ครับ ก็คือคันผู้ใด
มีผ่านจำหรือผ่านอ้าย
ต้องคือลักษณะเวลาเพิ่นสิมาบวงสรวงมันก็มีเพิ่นเอาหมอลำมาเดะ
จ้า
หมอลำมาบวงสรวง
ค่ะอย่างเช่นเฮาเฮามาบ่นกับปู่ย่าไว้เรื่องนั้นเรื่องนี้
ครับ แม่น พอ พอประสบความสำเร็จเพิ่นก็สิมา
อ๋อ
มา มา มาบวงสรวงก็มาบนนะครับ
อ๋อ
ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ หมอลำที่เพิ่นมาหนัง
เวลาเฮาบ่นนี่เฮาบ่นเรื่องไปเมืองนอกหรือว่าบ่นหยังแน่อย่างเช่น
แล้วแต่ว่าไปสอบไป
อ๋อ
มีความสำเร็จในการขายที่ขายทาง
อ๋อหมายถึงบ่นได้ทุกอย่างเลย
ครับ ที่ ที่ผ่านมานี่เพิ่นก็
อย่างเช่น
ถูกหวยนี่ถูกหวยแปดล้าน
อ๋อหือ
ถูกหวยแปดล้านเพิ่นก็เอาหมอลำมา
หมายถึงว่าถูกรางวัลที่เท่าไหร่คือได้แปดล้านปกติมันคือหกล้านสิบสองล้าน
เขาเขาถูกหวยว่าหวยเวียดนามแหม
โอ้เพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศติ
เขาถูกหวยเวียดนามเขา
เพิ่นไปสาวน้อยบ่เพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศสาวน้อยโอ้
แต่แต่บ่แม่นคนอยู่นี่เดะเป็นคนมาจากกุดจับพู้นน่ะครับ
โอ้มาจากกุดจับกุดจับกับอุดรเฮาเด้เนาะ
แม่น เขาเจ้ามา เขาเจ้าได้ยินข่าวก็มาบ้น
โอ สงสัยเพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศสาวน้อยมันจะมีสาวน้อยยามมื้อแลงนี่สาวน้อยต่างๆสินะ
แม่นครับ พอเพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็มา
ปาดเพิ่นลงทุนเท่าใดเพิ่นได้ตั้งแปดล้าน
ก็บ่รู้คือกันเพิ่นเว้าจั่งซั้น เพิ่นก็ขี่มาแต่รถคันแพงๆเนาะมาเนาะ
บ่เพิ่นก็สิได้อีหลีตัวคันบ่ได้อีหลีเฮาสิมาแก้บนเฮ็ดหยังแม่นบ่
เพิ่นก็ แม่น เพิ่นก็สิแจ้งมาทาง
มันต้องประสบความสำเร็จอีหลีได้เงินอีหลี
ทาง เพิ่นก็สิแจ้งมาทางผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็สิแจ้งมาทางกรรมการออกมาเบิ่ง
จ้า โอ
เพิ่น้ก็มาแสดงยามกลางคืนก็มี
ค่ะ
กลางวันก็มีครับ มัน มันมีอยู่ตลอด แต่ว่าหนังนี่ฉายอยู่แทบทุกเดือนนะครับ
โอ
หนังนี่เพิ่นเอามาฉาย
้ ส่วนมากก็จะมีเรื่องไปเมืองนอกไปเรียนหนังสือ
ทุกอย่างครับ
หรือว่าขอโชคขอลาภประสบความสำเร็จ
สอบอันนั้นอันนี้ได้นะครับ
โอ้ทุกอย่างเลยปู่ย่าเพิ่นแล้วแต่ผู้ใดสิขอ
แม่นแม่นครับ
แต่ว่าคันสำเร็จแล้วต้องมาแก้บนเพิ่น
แม่นครับ
ณศาลปู่ตะโปบ้านนี่ค่ะศาลตะปูบ้านจันเด้อค่ะ
ครับ
ศาลตะโปบ่เขาเอิ้นห
ศาล ศาล ศาลดอนตะปูครับ
ศาลดอนตะปูขอโทษเด้อค่ะน้องจาจาเว้าผิด
ศาลดอนตะปูครับ ดอนตะปูคือสิมีป้ายอยู่ทางทางเข้าอยู่
ดอนตะปูจ้านี่ค่ะศาลปู่ย่าอันเพิ่นชื่อว่าหลวงปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมาแม่นบ่โอ้น้ำเพิ่นก็คือกัน
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
ระหว่างคำชะโนดกับตรงนี้อันใดตั้งก่อน
คันเว้าก็คือตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็พ้อเนาะดอนปู่ตาแต่ก่อนอยู่ตัวนี้
ดอนปู่ตา
ผมก็เกิดมาคือโดย โดย โดยโตของผมก็ขึ้นเกิดมาก็คือมาพ้อเลย
กะก็เห็นเพิ่นอยู่เลย
แม่นครับแต่
จำความได้ก็คือว่าเห็นศาล
แต่ แต่สิบ่เป็นลักษณะนี้สิเป็นแบบ
โอ้ ศาลน้อยๆ
ศาลน้อยๆ
ศาลน้อยๆมองพุ่นแม่นบ่จ้า
แม่นคล้ายๆจั่งซั้น แต่ก่อนแบบนั้นล่ะเพิ่น
โอ้ต้องเดี๋ยวไปทายเบิ่ง
เพิ่นย้ายไปพู้นก็เลยมาสร้าง
อ๋อ
สร้างตัวนี้แทน
อ๋ออันแรกก็คือศาลอยู่พุ่น
แม่นครับ
เดี๋ยวน้องจาจะพาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อศาลแรก
แต่ก่อนแต่ก่อนอันนั้นก็อยู่นี่แหละครับ
อันนี้ศาลที่สอง
แม่นครับที่เฮ็ด
พ่อพ่อทุกอย่างมันจะเลื่อนไปตามกาลเวลา
แม่นแม่น
เอ่อทุกคนเริ่มมีฐานะขึ้นกะได้มาสร้าง
แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นป่าไผ่เดะครับแถวนี้
อ๋อเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
มันสิเป็นป่าไผ่สิบ่เป็นเป็นแบบนี้
บ่ได้บ่ได้เป็นเอ่อสนามฟุตบอลบ่ได้เป็นสนามของเอ่อบุญบั้งไฟ
บ่ครับ อบต. บุญบั้งไฟบ่ครับ
อ๋อมันสิเป็น
เป็นป่าเลยครับ
เป็นป่า
เป็นป่าไผ่เนี่ยครับ เป็นป่าไผ่
ป่าคือจังเอ่อ
ป่าไผ่
หน่อไม้
แม่นครับไม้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 
หน่อไม้ไร่หน่อไม้
ไม้ไผ่ป่าครับ
หน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ
มันสิใหญ่ มันสิมีอยู่นี่นะครับ
โอ้
ไม้ไผ่ป่านี่
จ้า จ้า
มันสิหลาย
อื ม
แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดหยังมาเอา
ค่ะ
เพราะว่า
อันขออนุญาตอ้ายยืนมองมองตำหนักย่าในหันหน้ามาทางนี้เด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเต็มที่
มัน มัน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 ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะน้องจาจาได้สัมภาษณ์อ้ายปราโมทย์แม่นบ่
ครับ
อ้ายหรือน้องก็บ่รู้
อ้าย
จักว่าเจ้าอยู่ไสเขาบ่รู้เด้อ
ห้าสิบห้าสิบแปดห้าสิบ
เจ้าห้าสิบแปดข่อยห้าสิบเอิ้นอ้ายได้อยู่เนาะ
ได้นะ
ขออนุญาตเอิ้นอ้ายค่ะอ้ายปราโมทย์เพิ่นเอ่อให้เกียรติมากๆเลยค่ะ ให้น้องจาจาได้สัมภาษณ์ในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณอ้ายปราโมทย์หลายๆสำหรับข้อมูลนะคะ เดี๋ยวจะให้อ้ายภาพปราโมทย์พาไปเบิ่งศาลครั้งแรกศาลน้อยๆค่ะ ไปติดตามตอนต่อไปค่ะอ้ายเพิ่นกำลังพาไป
ครับ
ค่ะขณะนี้น้องจาจาพารวยพาอ้ายปราโมทย์มาอยู่ศาลเก่าครั้งแรกดั้งเดิมก่อนจะเป็นศาลใหญ่วังหันค่ะ
ครับ
นี่คือนี่คือศาลแรกตั้งแต่อ้ายปราโมทย์น้อยๆจำความได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาอ้ายปราโมทย์เล่าคร่าวๆให้ฟังจักสองนาทีแน่ว่า ที่มาที่ไปของศาลนี่
แต่ก่อนก็ก็ก็อยู่ข้างบนนะครับศาลศาลนี่อยู่ข้างบนครับ
ค่ะตะกอนอยู่หม่องนี้ค่ะ ตะกอนอยู่หม่องนี้เด้อค่ะเด้อ
บัดนี้
มาที่นี่เพิ่นย้ายลงมาหม่องนี้
ตามตามยุคตามสมัยเนาะการการเปลี่ยนแปลงความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาไทบ้านพี่น้องลูกหลานก็พอมีเงินมีทอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยพากันสร้าง
จ้า
สร้างขึ้นมา
ค่ะ
ให้มัน
สมฐานะเพิ่นเนาะ
ดูดี ทันสมัยครับ
ท่านสมัยสมฐานะที่ลูกหลานก็เจริญรุ่งเรืองแล้วอหยังสินะ
แล้วก็ของเก่าก็เลยเอาลงมาตรงนี้นะครับเอาลงมาไว้
นี่ค่ะของเก่า นี่เด้อค่ะของเก่า
แต่ก็ยังแต่ก็ยังมากราบไหว้อยู่คือเก่านะครับผมกราบไหว้อยู่คือเก่า
ค่ะศาลปู่ย่าศรีโธย่าศรีปทุมมาเนาะ
ครับ
อ่าก็คือเอาเพิ่นมาไว้หม่องนี้
ครับ
แล้วก็ไปสร้างศาลใหม่ให้มันเจริญรุ่งเรืองคือหม่องนี้
ครับผม
โอเค เอาที่สัมภาษณ์อ้ายต่อบัดนี้ เอาเว้าให้ฟังอีกจักนาทีก่อนสิจบคลิป
เพราะว่า
หลังจากที่เจริญรุ่งเรืองแล้วแล้วลูกหลานก็เลยสร้างศาลใหม่แต่ว่าศาลเก่าก็ยังรักษาไว้คือเก่า
พ่อ แม่นยังยังรักษาไว้ครับ
บ่บ่ให้เอ่อบ่ให้ลูกหลานได้ลืมเพิ่น
ครับก็เก็บไว้
ค่ะ โอ
มันมันมัน้เป็นที่มีแต่ดั้งเดิมคือ
แม่นให้มันมันมีประวัติเนาะอ้ายเนาะให้มันเป็นประวัติ
พ่อแม่ พ่อ พ่อแม่ก็มันเป็นก็คันเว้าคือเป็นฮอยตีนฮอยมือเพิ่นเนาะที่เพิ่นเฮ็ดไว้เออ
เออ อย่าลืมเพิ่น อย่าลืมฮอยเก่าเพิ่น
สิได้รู้ว่าเออนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านสมัยเก่ากำนันสมัยเก่าเพิ่นมาเฮ็ดไว้จั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอนุรักษ์ไว้
ค่ะ
บ่บ่ถิ้มบ่ปะเฮ็ด
ค่ะ
ก็ดูแลไปอันใดทรุดโทรมเราก็ตกแต่งเพิ่มเติมไป
ค่ะ ตามกำลัง
ครับ
ตามกำลังของลูกหลานที่เพิ่นมาซอย
ให้ให้ได้เป็นประวัติเป็นเป็นสถานที่ที่จะให้ลูกหลานเพิ่นได้มาเบิ่ง
ค่ะ
ได้มาเบิ่งว่าเอ่อของเก่าเพิ่นเป็นจั่งซี้เด้อที่ที่ตั้งแต่รุ่นรุ่นแรกๆครับรุ่น
ค่ะ รุ่นลูกรุ่นหลานเว้าให้ฟัง
รุ่นยี่สิบสามสิบปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ เอาท้ายนี่อยากให้อ้ายฝากหยังน้อฝากให้ลูกหลานมาทำบุญมื้อใดเกาะ มื้ออื่น
อ๋อมื้อมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นก็ก็จะเชิญชวนมาทำบุญเบิกบ้าน
มื้อแลง ค่ะ
ก็สิมีการทำบุญหมู่บ้าน
เตรียมหยังมาแน่ละอ้ายอาปราโมทย์
ก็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 มาทำบุญตักบาตรเจริญพุทธมนต์ข้าวเหนียว
ก็เอาข้าวเหนียวมาบอกกล่องข้าวเหนียวมากล่องหนึงกับข้าวขนมนม
ครับ ครับแม่นแม่นครับ
ปัจจัยตามกำลัง
แม่นแม่นครับ
ตักบาตรอยู่ศาลากลางบ้าน
แม่นแม่นครับแม่นครับก็สิมีการให้น้ำมนต์เพิ่นก็สิมีเอาน้ำมนต์ใส่ขวดให้
บ้านจันทร์ ค่ะ น้ำมนต์ใส่ขวดให้ไปอัน
เอาไป
พรมอยู่บ้านเนาะ
ให้พรมอยู่บ้านให้มันเป็นสิริมงคลอยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงปังปังลูกหลานรวยๆกะเอาเงินมาแก้บนเพิ่นเนาะเอาผู้ใดบนจังใดก็มาแก้บนจังซั่นแม่นบ่อ้าย
ครับ อันต้นอยู่นี่ก็เฮ็ดตกแต่งไปเรื่อยๆนี่กำลัง
ค่ะมีห้องน้ำใหม่
ของน้ำใหม่
จ้า
ก็สิเฮ็ดไว้หม้องนี้นำ
ค่ะ
เฮ็ดเป็นสถานที่สำหรับมา
อันนี้สิเฮ็ดหยังอ้ายนี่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 เออลืมถามได้นี่
อ๋อเป็นสถานที่อเนกประสงค์ประกอบที่
อันนี้ อาคารอเนกประสงค์
แม่นครับเอาไว้ถ้ามาเตรียมของ
อาคารอเนกประสงค์เพื่อผู้ใดสิมาแก้บนหรือว่าสิมาบวงสรวงเฮ็ดพิธีก็เตรียมของไว้หมองศาลาอเนกประสงค์
คือมาเตรียม มาเตรียม แม่นแม่นครับ
แล้วก็จังไปขึ้นตรงเลื่อนเพิ่น
แม่นแม่นครับ
ตรงนี้สำหรับกำลังก่อสร้างนี่ได้มาจากไสคะ
ก็จากการทำบุญของไทบ้านเนี่ยลางเทื่อเพิ่นก็มาทำบุญอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงศาลเพิ่นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ละมื้อแต่ละมื้อมันก็มีมีมีประชาชนคนทั่วไปเขาก็เจ้าก็มาบุญ
ที่เพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็เอามาทำบุญรวมนำทั้งเงินสดก็มีหรือว่าเป็นข้าวของแล้วแต่เพิ่นบน
แม่น ครับทำบุญ เป็นแม่นครับ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นก็มาซอย
ค่ะท้ายนี้ก็ขอบคุณอ่าอ้ายปราโมทย์หลายๆเด้อค่ะที่เสียสละเวลาให้น้องจาจาพารวย
ครับครับ
ได้สัมภาษณ์ท้ายนี้น้องจาจาขอฝากช่อง ฝากกดติดตาม ขอบคุณหลายๆขอบคุณสำหรับกำลังใจทั้งช่องน้องจาจาพารวยคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะอ้ายปราโมทย์สวัสดีนะคะสวัสดี
ครับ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 สวัสดีครับ
เอฟซีเนี่ย